ช่วง คลิปเด่นข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
แฟนผมทำมาร้อนๆมันไม่เสียหรอกครับ
อืม
ใช่ไหม
อีกมันเป็นกฎของเขา
ผมโอ้โหใครจะไปทำร้ายเจ้า
เขาก็ถูกสั่งมาอย่างนี้
กินเหมือนกันกินเหมือนกันอยู่ด้วยกัน
หน้าที่ อันนี้มันเวอร์ไปไหมเนี่ย
ยายา ยายาทีนี้หนูก็เลยว่าพี่คะพี่ฟังหนูก่อนกูไม่ฟังกูไม่ฟังจะใส่หนูอย่าง มีแฟนเขาเอากับข้าวมาให้
มาให้
มันจะเป็นน้ำพริก
ครับ
เป็นแกง แล้วก็มีข้าว แล้วก็มีผลไม้บอกว่าหนูก็แจ้งกับแฟนเขาว่าพี่คะ หนูขออนุโลมเป็น กับข้าวได้ไหมยกเว้นเป็นกับข้าวได้ไหมคะ เพราะว่าทางเรามีกฎระเบียบของศูนย์ของเราอยู่แล้ว ไม่ให้เอาข้าวเพราะว่ามันเกิดการท้องเสียบ้าง อะไรอย่างนี้นะคะ
สิ่งแปลกปลอมอย่างอื่นที่เราไม่รู้
ใช่ค่ะท้องเสีย แล้วทีนี้ก็เจ้าหน้าที่เราก็ต้องไปส่งอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่ามันจะมีน้ำพริก
ทำมาให้
มีน้ำพริก มีแกง แล้วก็มีข้าวค่ะ แล้วมีผลไม้ ผลไม้หนูให้เอาเข้าได้ หนูก็บอกแฟนแกอย่างนี้อยู่
ก็เป็นกฎเนาะ
ทีนี้เขายืนฟังเขาก็ว่าไม่ใช่นักโทษ
ค่ะเพราะว่า เราก็แจ้งแต่แรกแล้วทุกคนก็เข้าศูนย์ของเรา
เขาก็เลย ค่ะหนูทำตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ไม่เคยมีปัญหาแบบนี้
คือว่าศูนย์นี่มีอาหารบริการให้
มีอาหารให้สาม
มีอาหาร
สามมื้อตลอด
มื้อค่ะ
บริการ มีมาม่าให้มีเบรก
มีเบรกอะไรก็มี
มีขนม มีนมทุกอย่างเลยค่ะมีผล
มีกา แฟอะไรให้
ใช่มีทุกอย่างค่ะ
ไม้ทุกอย่างเลยค่ะ ถ้าไปอยู่
เราไม่ได้อดนะคะ
โอ้โหเพราะว่าเขา
เข้าใจ มันก็เป็นกฎของทุกศูนย์ด้วยแหละ
ใช่ค่ะ แล้ว
ใช่
ไปศูนย์อื่นก็
หนูต้องทำ
ถ้าเราไม่ตั้งกฎไม่มีกฎ
เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
แล้วหนูมาอยู่ทุกวัน
เราก็อยู่กันไม่ได้
หนูเสียสละอย่างนี้ทุกวัน
ถ้าอย่างนั้นก็คนอื่นก็เอาข้าว
กฎตรงนี้ก็คือว่าไม่ให้เอากับข้าวเข้าเป็นผลไม้หนูเอาให้พี่เขาก็ได้นะคะ หนูก็ว่าอย่างนี้ หนูก็พูดกับเขาเพราะๆนะคะ หนูพูดกับแฟนแฟนเขาก็เข้าใจ แฟนเขาบอกว่าอ๋อได้ค่ะได้ค่ะ แล้วทีนี้แกก็ยืนอยู่ตรงนั้นพอดี ยืนแล้วทีนี้ ไม่ใช่เรือนจำนะ ไม่ใช่นักโทษนะ คือเขาพูดหยาบกว่านี้แต่หนูขอพูดเป็นกลางๆค่ะ
ครับ โอเค
ไม่ใช่นักโทษนะที่จะมาให้ขนาดนักโทษอ่ะเขายังได้กินข้าวเลย เขายังได้กินข้าวเลยพี่คะแป๊บนึงนะคะ อันเนี้ยถ้าพี่เอาเข้าไปอ่ะ คนอื่นเขาไม่ได้กินอ่ะ คือหนูทำแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วมันก็จะเกิดสองมาตรฐาน คือเจ้าหน้าที่ทำไมไม่เหมือนกัน คนหนึ่งให้เข้าคนหนึ่งทำไมไม่ให้เข้า อย่างนี้นะคะ
เข้าใจ
เขาก็เลยโกรธหนูว่า แล้วหนูก็เลยว่าพี่มาอยู่ตรงนี้แล้ว พี่ก็ต้องทำตามกฎนะคะเขาโกรธหนูมากเขาฉีกไอ้เชือกฟางนะคะ แล้วเขาวิ่งมาหาหนูเลยค่ะ
คนไหนครับคนไหนที่ทำอย่างนั้นคนไหนครับ
คือจะมาทำร้าย
ใช่ค่ะจะมาทำร้ายแล้วทีนี้แฟนเขาก็เลยดึงเอาไว้
อืม
แฟนเขาดึงเอาไว้ดึงเอาไว้ ยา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 ทีนี้หนูก็เลยว่าพี่คะพี่ฟังหนูก่อนกูไม่ฟังกูไม่ฟังจะใส่หนูอย่างเดียว
เอาใช่ไหม
ครับผมมันก็
คืออยากเปลี่ยนรสชาติว่าไง
ซ้ำเดิมๆด้วย
อืม
แล้วบางทีมันมีข้าวบูดข้าวดิบมันมีอยู่นะ
อ๋อ งั้นก็อันนั้นเรื่องของพี่นะ
ไม่ใช่ไม่มีมันมีหมดนะถามได้แล้วทุกคนเลย
ที่หลังถ้ามีปุ๊บพี่เรียกเจ้าหน้าที่เลยเด้อแจ้ง
ครับเอามาให้เจ้าหน้าที่
เออ
ว่า
ผมเจอเมื่อวานก็มีข้าวดิบ
อืม
ผมกินไม่ได้นะมันหลายวันแล้ว
อืม
7 วันแล้ว
อืม
อืมเข้าใจ
ผมก็เลยทีนี้เขาบอกเขาไม่ให้เอาเข้า
เข้าใจเข้าใจครับ
อืม
ผมก็เลยว่ามันเป็นยังไง ผมก็เลยโวยวายไปเลย
อืม
อืม
ร่างกายเนี่ยมันเกินเหตุไปหน่อยนะ
อืม
ผมว่านะ ผมเข้าใจแล้วพี่
ไม่เป็นไรอันนี้มาปรับความเข้าใจกัน ยังไม่มีอะไรแต่
เออต่อไปก็
รู้แล้วว่าสาเหตุมาจากอะไรมาจากกับข้าว
กับข้าวใช่ไหมเขาเอากับข้าวมาส่งใช่ไหม
เข้าใจ
ครับผม
ทีหลัง
อ๋อ
เดี๋ยว
คือมันผมอยู่มา 7 วันมัน
ถ้ากับข้าวเป็นอย่างเงี้ย
เข้าใจครับเข้าใจ
แจ้งเจ้าหน้าที่
กินข้าวไม่อิ่ม
ทุกคนเขาก็อยู่เหมือนคุณนั่นแหละ
เลย
มันไม่อร่อยเนาะ
ครับไม่มีใครเหนือกว่าใครดอก 14 วันเขาก็ต้องปล่อย
กินแบบฝืนๆกินทุก
เข้าใจเข้าใจ
บ้านอยู่แล้ว
วันทุกวันมันก็หิวไม่ใช่ผมวิ่งเอาข้าวผม
ที่เนี่ยคือจริงไหม
แล้วผมถามว่ามันเป็นยังไงเขาบอกกลัวท้องเสีย
อืม
อืม
แฟนผมทำมาร้อนๆมันไม่เสียแล้วครับ
อืม
ใช่ไหม
อีกมันเป็นกฎของเขาเขาก็ถูกสั่งมา
ผมโอ้โหใครจะไปทำร้ายเจ้า
กิน
งี้
หน้าที่
เหมือนกันกินเหมือนกันอยู่ด้วยกัน
อันนี้มันเวอร์ไปไหมเนี่ยการพูดคือมันเกินไปอ่ะ
เขา เขาก็ถูกสั่งมางี้ อืม
ไอ้คำว่า จะไปทำร้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยมันเวอร์ไปนะเขาพูดมานะ
อยากขอโทษเจ้าหน้าที่เขาไหม
ผมก็คือแบบผม
พูดไปตามนี้
ถามว่าผิดแล้วก็ผิดไหมมันก็ผิดนะแต่
ผิด
อืม
เขาก็
แต่เขามีเหตุเนี่ยอืม
ต้องเข้าใจว่ามันคนเรานะมันหลายอย่างอ่ะ
อืม
ถ้าเขาทำให้เขาตกใจถ้าเขาคิดไปอย่างนั้นผมก็ขอโทษไม่เป็นไร
ไม่
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ